ก็ไป ยังเปียกอยู่พี่น้อง ความใหญ่ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มีปลาเลยเนี่ย โอ้ สี่นิ้วเลย ว้าวมัน ใหญ่แท้พี่น้อง ลงไปทางบน ว้าว ปลาอันนี้คือใหญ่แท้ใหญ่มาพี่น้อง ตัวเดียว ตัวมันใหญ่ น้ำทีมงาน ทีมงานเก่าพี่น้อง มาทีมงานเก่าพี่น้อง ตอนเช้านี่ฝนตกเด้พี่น้อง มันน่าก็ไป ยังเปียกอยู่พี่น้อง ลงไปทางบน หัวมันนี่แหละพี่น้อง ลงไปทางพุ่น ทีมงานพักกินข้าวพุ่น เดี๋ยวจะไป โอ้ก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องทีมงาน
ขายลงสี อืม
Mai kham ngor um lung tir li li.
โอ้ยนายจะได้อีอูร์สิไหนมั้ยเนี่ย
เต้คือมึกแล้ว
Dùng qua cứ này các bạn phụ nữ thêm qua.
คือย่อยๆขายคือ
ออกลงทางนี้แล้วหมูป่านะ คิดว่ามันอยู่ทางพุ่นมันออกลงทางนี้แล้ว สองตัว เข้าป่าทางพุ่น
ทำสีอ่ะ นี่ยกไปทำมุมนี่เราเอฟนี่ โมโอรเจนเรม
นี่ชุคามาสุนี้
ครันนี้ มีว่าว่าชมแล้วหิชมนะหิว มันมาเจรที่มูอรจะ
โอ้ยก็ลงมือ
ก็รามุก็ลงไป
ตับเพอนึง ตับเพอนั่นนี่อสูรนาว
นี่ลันกัน
นึมน่ะชู ทีมงานมาโหมาโหดนี่แล้ว บ่มีหยังพี่น้อง หมูป่ากลายไปทางพุ่นแล้ว นกมันยังเป็นแห้งแหละ หมูป่ามันกลายแล้ว ขึ้นไปทางนู้น น้ำบอนมัว อึกหยอกกันนะอมไม่พลาวร้อยเฉียบเลย
Ừ, có nó mày phlang lì chẹp này.
ตัวเฮ้ยต้นเหนือกนั่นเนี่ยนั่นนี่
Nó nướng à, con này.
ก่อน มือเพียงจ่อหายเต็มติดทู่
À, là cái gạch lưới nha.
บรรยากาศ มันบ่เจอหมูป่านะ ไปต่อพี่น้อง สี่โมงห้าโมงแรงแล้ว อาจจะมืดแล้วมันนี้นะ หาอยู่หากินอยู่นี่นะ อาจจะมืดค่ำละ อันนี้กันเพื่อไงผักเลาะเรียน
หวังแม่เรียนไหม
อีไอ มาเซ่
มา คือมันรู้พอมันรู้ คิดเยอะก็สองไม่เชียงตัวหนักจริงไง
ตีมันเสียงเตอไหมกันเดียวเตีย ผมไว้อ้วนคุณลองเรียงโหตาอ้วน.